สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผมคลิปนี้ผมพาเพื่อนมาดู ผักสลัดหน้าร้อนเนี่ยมันเจอปัญหาอะไรบ้าง ที่เราจะต้องรู้ที่เราจะต้องเตรียมตัวที่เราจะต้องแก้ไข ถ้าเจอแล้วแก้ไขแบบไหนยังไง เพราะในส่วนตรงนี้สำหรับหน้าร้อนผมก็ผ่านมาหลายหน้าร้อนแล้วนะครับเพราะผมทำผักแต่ปี 2017 เนาะก็หลายปีแล้ว อันนี้ก็เป็นอีกปีหนึ่งครับที่เป็นหน้าร้อน แต่ผมมองว่าปี 68 เนี่ย มันไม่ได้ร้อนเหมือนปี 67 ที่ผ่านมาเลยนะครับ เพราะว่าช่วงปี 67 เนี่ย ต้นปีเนี่ยคือมกราเนี่ยก็จะเจอเพลี้ยไฟกันแล้ว อันนี้ผมทำคลิปเนี่ยเดือนมีนาแล้วนะครับ ก็ช่วงที่ทำคลิปก็มีฝนมั่งไม่มีฝนมั่งแดดมีมั่งไม่มีมั่ง วันนี้จะพามาดูครับว่าปัญหาผักสลัดหน้าร้อนที่เราเจอหลักๆเนี่ยมันเจออะไรบ้าง แล้วเราจะต้อง ใช้อะไรจัดการแบบไหนยังไงเดี๋ยวขออนุญาตสลับกล้องครับ ครับ วันนี้อากาศดีครับ วันนี้วันเสาร์ด้วย วันที่น่าจะวันที่7หรืออะไรเนี่ยผมไม่แน่ใจเลย7 8มั้งครับ เมื่อวานส่งผักช่วงเย็นแบบมีออเดอร์ด่วนตอนเย็นใช่ เมื่อวานวันที่7นี่วันที่8ครับ ที่ผมทำคลิปนะ ช่วงนี้ก็จะมีมรสุมหลายที่ครับ ทีนี้มาดูปัญหาหน้าร้อนที่เราเจอหลักๆเลย เบสิกเลย รากเน่า ปัญหารากเน่าเกิดจาก2สาเหตุ3สาเหตุครับ ผมก็จะมาไล่เรียงให้ดูว่ามันเกิดจากอะไร อย่างแรกคืออุณหภูมิมันร้อน อุณหภูมิในกล่องร้อน นะฮะในกล่องเนี่ยมันร้อน วิธีแก้เหรอ เมื่อก่อนผมใช้กล่องกุ้งครับ ผมใช้กล่องกุ้ง 100% เลย ตอนแรกเลยนะที่ผมปลูกนะ เพราะเราหากล่องไอปลาแซลมอนไม่ได้ แล้วไม่รู้ว่ามันคือกล่องอะไรด้วย ตอนที่เราปลูกใหม่ๆ เราก็ซื้อมาเลย พอถึงหน้าร้อนอยู่ตายอยู่ตายจนผมไปค้นพบว่าทำไมเขาใช้กล่องยาวปลูก ผมก็เลยลองสับเป็นกล่องแบบนี้ดู ปรากฏว่าโอ้ใช่มันมีส่วนครับ กล่องกุ้งกับกล่องปลาแซลมอนส่วนที่ต่างกันก็คืออุณหภูมิในกล่อง แค่นั้นครับ สิ่งนี้มันจะทำให้ผักเราเนี่ย ดีหรือไม่ดีเดี๋ยวผมเช็ดกล้องแป๊บหนึ่งนะครับ นี่ครับ น่าจะชัดขึ้นนะเจ๋วแหววเลย เนี่ยฮะก็คืออุณหภูมิในกล่อง แค่นั้นครับ ที่ทำให้รากเน่าหรือไม่เน่า อย่างที่สองคือพออากาศร้อนอัตราการใช้ปุ๋ย อย่างที่เราเคยใช้ปกติเนี่ย เอาของผมเป็นเกณฑ์นะ4 ซีซีต่อน้ำ1ลิตร กล่องกุ้ง ผมตีเป็น1ผมตีเป็น25ลิตร เติมกล่องละอย่างละ100ซีซีนั่นคือเบสิกของผมเนาะ หน้าหนาว หน้าฝนเพิ่มได้ครับ กล่องละ110แต่พอหน้าร้อนต้องลดกว่าปกติครับเหลือ90ถ้าเพื่อนๆคิดว่าพื้นที่ตรงใดที่เพื่อนๆอยู่มันไม่ได้ร้อนมากในส่วนของผมนะก็เติม100ได้ไม่ต้องถึง110ที่เราทำเกินมาแล้ว ไม่เป็นไร ทีนี้กล่องปลาแซลมอน เบสิกของผมก็คือผมตีเป็น40ลิตร กล่องละอย่างละ160แต่ที่สวน กับลูกสวนกล่องละอย่างละ175ถึง180ในช่วงหน้าฝนหน้าหนาว เพราะผมจะเพิ่มปุ๋ยเพื่อให้ผักสลัดมันโตขึ้น เราจะได้มีผักขายเร็วขึ้น นั่นคือวิธีการผม พอถึงฤดูร้อน ผมทำอย่างนั้นไม่ได้แล้วครับ ผมต้องลด จาก เบสิกที่ 160 เหลือ 150 ครับ ไม่อย่างนั้นมันไม่ผ่านหน้าร้อน ผมกลัวว่า อย่างเราทำผักช่วงเนี้ยเขาไปโตเอาช่วงเนี่ยเมษา ปลายมีนาเมษาอะไรเงี้ย ก็มันจะร้อนมาก ดังนั้นช่วงนี้ก็ลดปริมาณปุ๋ยช่วยเอาอย่างที่2นะครับ อย่างที่3ที่เราเจอ ผักสลัดสลบแดด มันเจอแน่นอนครับ หน้าร้อนเพราะแดดมันโหดจริงๆ ตรงนั้นก็ทำสแลน2ชั้นกันไว้ครับ ถ้ามีเวลาถ้ามีพื้นที่ ก็อีกชั้นหนึ่งเป็นชั้นล่าง 50% เหมือนกันก็ได้ เอาไว้รูดเปิดปิด ในช่วงที่แดดแรงๆ แค่นั้นครับ ช่วยได้ รูดเฉพาะช่วงที่แดดแรงนะครับ เพราะว่าไม่อย่างนั้นถ้าคาไว้ตลอดเลยเนี่ยผักยืดแน่นอนครับ และอีกอย่างหนึ่ง คือเป็นเรื่องประจำของผักสลัดเลยนะครับ เพลี้ยไฟในผักสลัด มันมาเองครับ อากาศร้อนมันมาถึงเพื่อนๆจะใช้มุ้งที่มันดีขนาดไหนแพงเลิศหรูขนาดไหนก็ช่างครับ มันจะแทรกตัวเข้ามาได้แน่นอน ไม่ต้องห่วงครับ วิธีแก้ก็คือเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้ มันมีไอตัวฉีดที่เป็นของน่าจะยี่ห้อ Primotech เนี่ยฮะ ตัวสีม่วง ถ้าเป็นหนอนก็ตัวสีเขียว มันเป็นสารสกัดออร์แกนิกครับผมไม่มีขายหรอก แต่ว่าใช้ตัวนั้นมันเอาอยู่ ก็เลยบอกต่อแค่นั้นเลยครับ ผมไม่มีขาย หลักๆก็แค่นี้ฮะ ปัญหาหน้าร้อนที่เราเจอ อย่างหนึ่งผักสลัดขม มันทำไมมันขม หน้าร้อนมันขมแน่นอนครับ มันจะขมกว่าปกติ เพราะว่า ผักมันจะผลิตยางออกมาสู้กับแดด โดยเฉพาะนี่เลยโอ๊กตัว green oak green cos เนี่ย มันจะขมกว่าที่เราเคยปลูกมาจากช่วงที่ผ่านมาเป็นหน้าหนาวเนาะ ผักรสชาติดี ต้นใหญ่โตเร็วพอถึงหน้าร้อน โตช้า ขม ต้นไม่ค่อยใหญ่ เหตุผลที่ต้นไม่ค่อยใหญ่ส่วนหนึ่งก็คือว่าเราไม่ได้ใช้ปริมาณปุ๋ยเท่าเดิมเราลดปุ๋ยลง แล้วก็สภาพอากาศที่มันร้อน พอมันร้อนเนี่ย ผักสลัดมันไม่ใช่ผักท้องถิ่น มันไม่ใช่กวางตุ้งไม่ใช่คะน้าอะไรที่เราปลูกทั่วไปจากสมัยพ่อแม่เราเนาะ มันเป็นผักที่เราเอานำเข้ามา เราฝืนธรรมชาติเขา พอเจออากาศร้อนมากๆ มันก็จะโตช้าหน่อย ดังนั้นหลายพื้นที่เนี่ยพอถึงหน้าร้อนเขาจะขึ้นราคากัน ก็จะอัพราคากัน ตรงนี้ก็แล้วแต่นะครับว่า เทคนิคของใครของมันในการขายแต่อย่างของผมเนี่ยก็ราคาเดิมครับ เพราะว่าผมส่งให้ร้านอาหารญี่ปุ่นส่งโรงแรม ก็คุยกันไว้ราคาไหนก็ราคานั้นทั้งปีคลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากครับพาเพื่อนมาดูปัญหาผักสลัดหน้าร้อนที่เราจะต้องเจอ หลักๆก็แค่นี้ฮะก็ดูแล้วก็ไปปรับใช้เอาครับ มันไม่ยากหรอกทำผัก แต่เราต้องเข้าใจว่าฤดูไหน ปัญหายังไง เราก็จะได้แก้ไขถูกทางแค่นี้ครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับ